สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มจะมาแนะนำในการใช้ยาสีฟันหลอดนี้นะคะ ของนพเก้าว่าใช้ยังไงให้มันเห็นผลนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่คุณจะแปรงฟัน บ้วนปากนะคะ บ้วนปากให้เรียบร้อย กลั้วปากให้เรียบร้อย แล้วก็บ้วนน้ำทิ้งออกไปนะคะ บ้วนน้ำทิ้งออกไปให้หมดนะคะ แล้วทีเนี้ย เราก็มากดยาสีฟันนะคะ ให้เห็นกันไปเลยว่าใช้แค่นิดเดียวนะคะ จริงๆแล้วอ่ะใช้แค่ เท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะคะ แต่ทีนี้บางทีเวลาเรากดอ่ะ มันจะแบบ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่เลย แค่นี้เองนิดเดียวนะคะ เท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ นิดเดียว แล้วคุณก็แปรงไปเลยค่ะนะคะ แปรงให้ทั่วปากนะคะ แปรงให้สะอาด แล้วคุณก็บ้วนน้ำทิ้ง นี่คือครั้งที่1นะคะ ของการใช้ยาสีฟันนพเก้า พอครั้งที่2บ้วนให้สะอาดนะคะ บ้วนเอาน้ำออกมาจากปากให้หมดนะคะ พอบ้วนเสร็จแล้ว คุณก็ ใช้วิธีการ อันนี้คืออันแรกนะคะ มันก็คือไม่ได้ลบออก มันจะลองแตะๆ อันนี้คุณเห็นไหมคะ คุณเห็นตรงหัวของมันไหม คุณก็แค่แต้มๆนะคะ เนี่ยแต้มๆไอตัวที่คุณ ไอเนี่ยเขาไว้เนี่ยแค่นี้เอง คุณแต้มยาสีฟันที่มันเปื้อนขอบๆเนี่ย คุณเอาพวกเนี้ยแต้มแค่นั้น นะ แต่ถ้าคนไหนไม่ได้ว่าติดขอบ คุณก็แค่กดนะ กดอย่างเงี้ย กดแล้วแตะ แตะ แตะเขาแค่นั้นเองนะ แตะไม่ได้กดออกมานะ แตะให้มันเป็นรอยแตะอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วคุณก็แปรงนะ รอบที่2แปรงไปเลยค่ะนะ แปรงให้เรียบร้อย แปรงให้สะอาด แล้วบ้วนทิ้ง แต่ ห้ามใช้น้ำบ้วนเด็ดขาดนะคะ รอบที่2ใช้ยาสีฟันเรานั่นแหละ แปรงให้เรียบร้อย แล้วก็บ้วนออกไปนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอันตรายไม่มีนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะ ทำแบบนี้ทั้งเช้าและเย็น คุณรู้ไหมสิ่งที่คุณได้ 1 กลิ่นปาก กลิ่นปากคุณจะไม่มี คุณจะมีกลิ่นปากที่หอมนะ ตื่นมาคุณลองสังเกตตัวเองนะคะ ดีงามมากเรื่องกลิ่นปาก 2 สำคัญมาก หินปูน นี่ เห็นไหมคะ ปกติแหม่มจะเป็นคนมีหินปูนเร็วมาก เพราะแหม่มเป็นคนดื่มกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟ แล้วเราดื่มชา หินปูนตรงเนี้ยมันจะเกาะเร็วมากๆ เพราะแหม่มจะต้องไปหาหมอฟันทุกๆ6